ค่ะก็เจอกับพี่อ้ออีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อจะพามารับรถนะคะ เป็นตัว 4 ประตู แซดอิดิชั่น ในเกรดรุ่นของ NT นะคะ คันนี้เป็นสีขาวเนาะแล้วก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาเอารถคันนี้นะคะ ไป จัดทรงนะคะ ใส่แม็กที่ร้านกระมวลการยางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ แต่งมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ คันนี้นะคะ อ้อบอกเลยว่าลูกค้าอ้อนะคะคันนี้ใช้เงินรับรถที่ 33,000 แค่เท่านั้นเอง ส่งนะคะที่ 7 ปีนะคะ 9,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าอ้อแถมแม็กแล้วก็เดี๋ยวแต่งจัดแต่งทรงให้ตามความต้องการของลูกค้าเลย ก็คือคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ สีขาวแล้วก็ใส่เป็นแม็กของเลนโซ่ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ขนาดยางใช้ยางบางนะคะคันนี้ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันนะคะ ว่าคันนี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อนะคะ ในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ แต่งรถเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้านะคะ ดูว่าแต่งออกมาทรงนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถใหม่นะคะ โปรโมชั่นของพี่ก็คือมีดีๆ เยอะมากมายนะคะ เริ่มตั้งแต่ฟรีดาวน์ขึ้นไปเลยนะคะ แต่ลูกค้าคันนี้ใช้ดาวน์ที่ 15 แสนกว่านะคะ แต่ว่ารับรถใช้เงินแค่ 33,000 นะคะ ออกง่ายๆ ออกสบายๆ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกัน เดี๋ยววันนี้นะคะอ้อจะพามาดูนะคะ เป็นตัว 4 ประตู NT สีขาวคันนี้นะคะ คันนี้หลายรอบเหลือเกินนะคะ ก็คือว่าใส่แม็กขอบ 18 แม็กเลนโซ่เหมือนเดิมนะคะ ก้าน 5 ก้านนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นนะคะน็อตนะคะ สีเงินนะคะ นี่ขอบ 18 นะคะ
Wow.
ก็ ที่อยากจะให้ดูคันนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าคันนี้นะคะ จัดชุดนะคะกล่องเนี่ยกล่องหลังเนี่ยใส่3นะคะ ปกติแล้วอ้อจะจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยใส่2คันนี้ใส่3มาลองดูว่าจัดทรงแบบนี้มีลูกค้าท่านไหนชอบบ้างนะคะคันนี้ยังเป็นตัว NT นะคะในเกรดรุ่นของเกียร์แมนนวลเดี๋ยวพามาดูมุมนี้นะคะว่า ใส่กล่อง3เนี่ย ระดับการหน้าดีดไหมนะคะ หลังกดต่ำไปไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมภายในด้วยนะ คันนี้ลูกค้าอ้อนะคะ เลือกเป็นฟิล์มประหลอดนะคะ บานหน้า 40 นะคะ รอบคัน 60 นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ตัวนี้ คันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ประมาณ 33,000 นะคะ ดาว 15% นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 9,000 กว่าๆนะคะ จัดชุดแม็กไปเลยนะคะ ของเลนโซ่พร้อมยางนะคะ คันนี้ลูกค้าใช้เลือกเป็นรับเป็นยางบางนะคะ ยางหน้าเนี่ย245นะคะ ทับ45 อันนี้ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ส่วนยางหลังนะคะ ลูกค้า request แล้วก็ถามเข้ามาว่ายางหลังเนี่ยพี่อ้อมีกี่แบบนะคะ คืออ้อมีทั้งยางหนาแล้วก็ยางบางนะคะ ยางหลังคันนี้นะคะ ใช้เป็น275นะคะ ทับ40นะคะ ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ยังมี 250/55 นะคะ มี 255/50 แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะ ใช้ยางบางยางหนา นะคะ มุมนี้ด้วยนะคะ อยากให้เห็นความดีดต่ำนะคะ หรือว่าด้านหน้าจะ แหงนไหมนะคะ นี้เดี๋ยวดูภายในต่อนะคะ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจหรือคิดอยู่ว่าเอ้ยเอาทรงไหนดีดู guideline ไว้นะคะ อันนี้เป็นภายด้านในนะคะ ด้านในของตัว NT นะคะ จอเป็นระบบสัมผัสนะคะ อย่างที่อ้อบอกเป็นกุญแจรีโมทมาแล้วนะคะ แล้วก็มี Eco Mode Power Mode มาให้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เบาะหลัง ขออนุญาตนะคะ เบาะหลัง ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะอ้อกำลังเอามาทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งดู มุมนี้บ้างนะคะสำหรับว่าถ้ามี ผู้โดยสารหลายท่านนะคะ ลังเลอยู่ว่าจะเอาแคปหรือเอา4ประตูดีนะพี่อ้อก็ลองตัดสินใจดูนะคะ เดี๋ยวจะ สตาร์ทให้ดูนะคะ ภายในนะ นี่นะคะ นี่คือภายในนะคะ ระบบแอร์นะคะ ตรงนี้คือจอขนาดใหญ่นะคะ เป็นระบบสัมผัสมาแล้วของ โตโยต้า แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะคะ ก็คือว่าถ้าเราจะดูแผนที่เราสามารถที่จะเสียบพอร์ตหรือสายชาร์จของเราตรงนี้ค่ะ เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะโชว์หน้าจอแผนที่โดยที่เราไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะคะได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะรองรับบลูทูธนะคะ ใช้คำสั่งเสียงได้นะคะได้โอเคแอร์เย็นมากนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระช่อง เก็บ อุณหภูมิน้ำสมมุติว่าเราจะมีไปซื้อไปเซเว่น ซื้อเป๊ปซี่หรือน้ำเปล่านี่ค่ะใส่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันจะเป็นทางผ่านของช่องแอร์มันจะทำให้เก็บความเย็นของเราได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ไม่แนะนำให้แช่หมูแช่ไก่นะคะแช่ไม่ได้ด้านล่างนะคะเป็นกล่องเก็บเอกสารนะคะขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำก็มีให้หลายจุดนะคะ เยอะเยอะที่วางแก้วของโตโยต้าเยอะอยู่นะคะนี่1 2คือด้านล่างตรงนี้นะคะ3ตรงนี้นะคะแล้วก็4ตรงนี้นะคะแล้วก็ ประตูหลัง2ประตูข้างหลังก็สามารถที่จะเก็บแก้วน้ำได้แก้วน้ำแก้วกาแฟได้นะคะ อย่างที่เราบอกว่าในรุ่นนี้มี Eco Mode Power Mode มาให้แล้วนะคะระบบตรงนี้นะเดี๋ยวอ้อจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าใช้ยังไงนะคะแล้วก็ยังมี port นะคะ สอง port ให้เราด้วยตรงนี้ ตรงนี้นะคะสอง port โอเคจอ แบบนี้เลยนะคะนี่คือแค่ตัวเริ่มต้นนะคะก็คุ้มราคาแล้วนะคะคันนี้ส่งที่ 9,000 กว่าบาทอย่างที่อ้อบอกนะคะด้านบน นะคะเก็บแว่นตาเก็บอะไรได้นะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวคันนี้อ้อขออนุญาตจบคลิปตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวอ้อขออนุญาตแต่งรถนะคะเพราะว่ายังมีลูกค้ารอมาอีกหลายคันนะคะแล้วก็สีตัวนี้ที่ลูกค้า อยากรู้ว่ามีสีอะไรบ้างในเกรดรุ่นนี้นะคะขาวดำบรอนซ์เงินเทาดำนะคะแต่งสวยทุกสีอยู่ที่ว่าเราอยากจะแต่งแบบไหนแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับพี่อ้ออีกทีนึงนะคะรอดูคันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ